สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer อันนี้เรา เล่นในเกม GMod นะ เป็น map หนึ่ง โอเค เข้ามาปุ๊บมันก็มืดอย่างนี้เลย โอเค ยังมีไฟฉายอยู่ และแบบภาพเป็นขาวดำทั้งหมดเลย Go home เราจะต้องหาทางกลับบ้าน กลับไปยังบ้านของเราเร็ว มืดมาก เอา แล้วแบบ โอเค เรายังมีแฉลงอยู่ ตรงนี้สามารถที่จะทำลายได้ เอามัน เดี๋ยวเราลอง ใช้ RPG เลยมา เรามี RPG ดู100กระสุน 100 <laughs> นัด กระสุน100 นัด เฮ้ย อะไร มีใครอยู่ตรงนู้นด้วย โห เดี๋ยว มันไม่มีอะไรโผล่มาแน่นะ <laughs> แค่ทางแบบ โอเค ไง เอาไง มันมีทางเดียวอะ อ๋อ ไม่มี มันมี กำแพง ไม่ใช่ บ้านไม่ได้อยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่มีบ้าน เอาแล้วไปไงต่อเนี่ย เฮ้ย มัน เดี๋ยว ทำไมมันตันวะ เอามัน เอ๊ะ มันทำลายได้แล้วนี่ เมื่อกี้มันพังไม่ได้ พังได้ละ มีบอดี้อยู่ข้างล่าง เฮ้ย ขึ้นสิ ขึ้นสิวะ ตีไม่แตกนะ แต่โยนแล้วแตก
Hello? Are you there?
เอา แค่นี้ระวังสายเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะกระโดด หรือว่าจะให้กลับไปที่เดิมแต่มันไม่มีทางไปแล้วนี่ อ๋อนี่ มีทางไปอยู่ทางไปอยู่ แม่งยังมืด สุสานมีสุสานอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มี แตงโม พัง อ๋อมีช่องไปตรงนู้นอยู่ ไหนวะ เสียงโทรศัพท์เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหน นู่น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  อะไรวะ <laughs> ยังไม่ทันจะกดเลย ยี่ปุ่มตรงนี้ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้แฮะ กดก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันพังได้นี่วันนี้เนี่ย มันมีคลื่นแบบเนี้ย พังไงวะ เอาไปกดผิดกดผิดอ๋อ แม่งตีธรรมดาก็ได้นี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวมันไปทางไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ปุ่ม เป็นปุ่ม teleport เฮ้ยตกใจเงาตัวเอง อ๋อ ตรงนี้ไงที่มันปิด ตะกี้มันปิดนะตรงเนี้ย งั้นปุ่ม teleport จริงด้วยเว้ย อ๋อทำไมมันออกไม่ได้อะ อ๋อ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นแบบว่าที่นี่เป็นว่าโรงหนังดีกว่า มีคนนั่งอยู่ข้างหน้า มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย โรงหนังไม่ใช่เลยวะ เหมือนจะเป็นแบบว่าภาพ screenshot ของไอ้เวิร์กช็อป GMod นะเวิร์กช็อปเนี่ย คนตรงนั้นด้วย มีคนนั่งตรงนี้ ใกล้ละใกล้ละ อ๋อบ้านนี่ไง go home go home มันไม่ใช่บ้านอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนก่อนนะ ไม่ใช่ตรงอะไรนะ move on ให้ move on ต่อไป ตรงนี้มีห้องนี้มีอะไรไหม บอกเขาให้กลับไป ออกไปจาก เอ๊ะ มันไม่ใช่บ้านอีกต่อไปแล้วเหรอ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันรู้ว่าคุณต้องกลับมา มีไอ้นี่อันหนึ่ง ทำไมถึงทิ้ง ทำไมถึงทิ้งไป เอาสุดท้ายละ ถ้าคุณต้องการที่จะออกไป ให้เข้ามาใกล้ๆไอ้จอนี่นะ มันจบแล้ว เฮ้ย TV Man TV Man เว้ย เอาแค่นี้จริงด้วยแฮะ ที ต้นไม้มัน เฮ้ย ไฟลุก ต้นไม้ไฟลุก เดี๋ยวมันมีแค่นี้จริงเหรอเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่นะ มันก็เป็นว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่สีขาวนะ เนี่ย เดี๋ยวดูให้ เนี่ย มันมีอยู่แค่นั้นแหละ มันไม่ได้แบบว่ากว้าง ห้องมันไม่ได้กว้างนะ โอเค มัน เนี่ย มันจบแค่นี้แหละ ด่านเนี้ย มันเป็นยี่ห้อเลยเนี่ย ลีลุก <laughs> จออย่างเก่า จอสมัยโบราณ